เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แนวทางใบแรกนะครับเป็นแนวทาง ของแอด สอนสิรินะครับ สิบหกพฤษภาคมให้หก เจ็ด เก้า หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า หก แปด และก็หก สองมานะครับสำหรับ รอบนี้ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์พีนะครับให้สอง แปด สาม แปด หก แปด เก้า แปด สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด และก็เก้า เจ็ดนะครับของงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ส่วนแนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของแม่น้องแชมป์นะครับรอบนี้ให้เด่นห้าชอบห้าครับ ห้า เจ็ด หก ห้า เจ็ด ห้า หก เจ็ด หก สอง หก และก็สอง เจ็ดนะครับสำหรับ แม่น้องแชมป์ครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นปริศนาของหลวงปู่ศิลานะครับ รอบที่แล้วให้ เข้านะครับรอบนี้สำหรับใครที่แปลถูกก็ลองแปลดูนะครับรอบนี้ท่านบอกว่าไฟไหม้ รถทะเบียนจอสอ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของปริศนากุมารสร้างบุญนะครับสิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลอง ดูนะครับ แล้วก็ลองแปลคำใบ้คำปริศนารอบนี้ดูครับ